สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูอ้อยจะมาสอนเรื่องการพับนกนะคะ ขั้นตอนแรกเตรียมกระดาษมาเลยค่ะ กระดาษ A4 1 แผ่นนะคะ หรือกระดาษสมุดก็ได้ที่ไม่ต้องแข็งมากนะคะ นี่นะคะ นี่หยิบกระดาษมาอันนี้เป็นตัวอย่างนกที่พับเสร็จแล้วครูอ้อยยกออกไปก่อนนะคะ นักเรียนวางกระดาษเป็นแนวตั้งแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ วางกระดาษเป็นแนวตั้ง ขั้นตอนต่อไปค่ะ จับกระดาษจับปลายกระดาษทางด้านขวานะคะ ค่อยๆพับลงมานะคะค่อยๆดูทำตามนะคะ ยกขึ้นมาแล้วก็พับลงแบบนี้นะคะ ให้ขอบกระดาษชนกันแบบนี้ ข้างบนก็ต้องขอบชนขอบนะคะ แบบนี้นะคะดูนะคะข้างบนกระดาษขอบชนขอบแบบนี้นะคะ พับลง พอกระดาษต้องตรงกันนะคะ เดี๋ยวตอนจบปากนกจะเอียงนะคะ ต้องค่อยๆพับให้ตรงพอพับกระดาษประขอบชนขอบแล้วก็รีดเลยค่ะ รีดเลย รีดเลยนะคะ รีด พอรีดกระดาษให้เรียบเสร็จปุ๊บ หันตรงปลายมาทางจับแบบนี้นะคะพอเราพับ ย้ำอีกที จับกระดาษทางขวาพับลงมา ค่อยๆพับลงมาแบบนี้นะคะ พับลง แล้วก็รีดนะคะ และทีนี้หันกระดาษมานักเรียนเห็นไหมคะ ปลายตรงนี้มันชนกับกระดาษตรงนี้นะคะครูอ้อยขีดเส้นไว้หน่อย มันชนกันตรงนี้ ครูอ้อยขีดเส้นไว้ให้เห็นชัดๆนะคะ เดี๋ยวเอาสีปากกาดำครูอ้อยละกันมาขีด ขีดตรงกระดาษตรงเส้นตรงนี้ครูอ้อยจะขีดไว้เพื่อให้นักเรียนเห็นชัดๆว่าขอบกระดาษทางด้านซ้ายมันขอบชนขอบไปแล้วข้างล่างก็จะมี ตรงสิ้นสุดของขอบกระดาษด้านล่างนะคะ แบบนี้ ทีนี้หันค่ะ หันตรงทางด้านซ้ายเข้าตัวเรานะคะอันนี้คือขอบกระดาษด้านซ้ายนะคะ หันเข้าตัวเราแบบนี้ ค่อยๆหัน ที่ครูอ้อยให้หันแบบนี้เพราะว่าเราจะ ตัดปลายกระดาษออกค่ะ เราจะตัดปลายกระดาษที่ขอบด้านล่างชนกันนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดออก เอาไม้บรรทัดกดไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ฉีกได้เลย ครูอ้อยไม่แนะนำให้ใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์นะคะ ห้ามใช้นะคะ เด็กๆนะคะ ใช้ไม้บรรทัดกดไว้แล้วก็ฉีกนะคะพยายามอย่าใช้ของมีคมเพราะเรายังเป็นเด็กอยู่มันอันตรายนะคะนี่นะคะหน้าตา จะได้กระดาษออกมาหน้าตาแบบนี้ตอนแรกกระดาษเราตั้งอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ เรา ย้ำอีกทีนึง เราพับลงมาปุ๊บ เราตัดปลายมันออกแบบนี้ ตอนนี้เมื่อกี้มีเศษอยู่เราตัดปลายออกปุ๊บ ตัดปลายออก เอาทิ้งออกไปเอาทิ้งออกไปทีนี้หันมาค่ะหันกระดาษ นักเรียนวางกระดาษที่เราใช้พับนกไว้บนโต๊ะหรือที่พื้นนะคะหันให้สามเหลี่ยมหันเข้ามาที่ตัวเราแบบนี้นะคะสามเหลี่ยม ครูอ้อยจะ ทำเป็น สีให้ดูง่ายๆอันนี้คือ มุมซ้าย อันนี้คือมุมขวานะคะครูอ้อยทำสีให้ ตอนที่ครูอ้อยสอนในคลาสรอบแรกครูอ้อยจะทำสีให้ดูง่ายๆนะคะใครไม่ทันค่อยๆทำนะคะ ใครไม่ทันค่อยๆทำอันนี้ด้านซ้ายนะคะ เขียนซ้ายไว้ให้ด้วยซอโซ่ เขียนขวาไว้ให้ด้วยคือขอไข่นะคะ ทีนี้สามเหลี่ยมด้านล่าง ครูอ้อยทำสีไว้ให้ด้วยด้านล่าง ปลายด้านล่างนะคะอันนี้ด้านล่างนะล่างลอลิง ล่างลอลิง ทีนี้หน้าตาได้กระดาษหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้เพื่อให้การพับในขั้นต่อไปง่าย ครูอ้อยแนะนำนะคะให้เอาปลายขวา ปลายยกปลายด้านขวาลงมาชิดปลายด้านล่างแบบนี้ ยกปลายด้านขวาขึ้นมาชนปลายชนหรือชิดด้านซ้ายแบบนี้นะคะชนประกบกันชนกันปุ๊บ ถ้าวางที่พื้นไม่ถนัดจับมาค่ะ จับมาให้หน้าตาแบบนี้ ระหว่างที่ทำตามคลิปนะคะถ้าใครไม่ทันก็ทำไปได้นิดนึงก็สต็อปไว้หรือหยุดไว้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำทีละขั้นนะคะเพราะว่าถ้าดูไปรวดเดียวก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ทันนะคะทำไปได้นิดนึงก็หยุดแล้วก็ค่อยๆทำตามที่ครูอ้อยบอกว่ายกกระดาษด้านมุกด้านขวาขึ้นมาชิดปลายด้านซ้ายแล้วรีดลงมาแบบนี้พอรีดเสร็จปุ๊บ ดึงกลับขึ้นมาค่ะดึงตั้งแบบนี้นะคะอันนี้เศษกระดาษทิ้งไป ดึงตั้งแบบนะกลับมาแบบนี้นักเรียนสังเกตไหมคะดูตรงนี้นะคะมันจะมี เห็นไหมคะมีรูรอยพับของกระดาษตรงนี้ลักษณะแบบนี้ดูตามคลิปเลยนะเอามือดันเข้าไปค่ะเอามือดันเข้าไปค่อยๆลูดเข้าไปนะคะนักเรียนเห็นไหม ปากอ้าได้เหมือนปากนกเลย แต่ยังไม่ใช่ยังไม่สมบูรณ์นะคะนักเรียนสังเกตดูจับปลายด้านบน ค่อยๆทำตามคลิปนะคะจับปลายด้านบนกดลงกดลงค่อยๆกดลงตรงข้างๆยังไม่มีรอยอะไรนะคะข้างซ้ายข้างขวายังไม่มีรอยอะไรกดลง ย้อนนะคะ ขวาพับไปหาซ้ายแล้วก็ดึงขึ้นมาดึงขึ้นเป็นแนวตั้ง กระดาษจะมีรูนะคะดึงดันเข้าไป จับปลายด้านบน ชนปลายด้านล่างลงมาแบบนี้ค่ะ จับปลายด้านบนลงมานี่ จับปลายแหลมด้านบนนะคะ ดูนะ ค่อยๆดูนะ จับปลายด้านบนลงมา กดลงมาค่ะ ค่อยๆกด อย่าเพิ่งรีดนะคะ อย่าเพิ่งรีดขอบกระดาษ ให้ปลายด้านบนชนกับปลายด้านล่าง ให้ปลายด้านบนตรงนี้นะคะ ให้ปลายด้านบนชนกับปลายด้านล่างแบบนี้ก่อนข้างล่างก็เป็นสามเหลี่ยม ข้างบนก็เป็นสามเหลี่ยม ตรงกลางนี้จะเป็นรอยพับนะคะ ค่อยๆกดลงค่ะ ค่อยๆกดลงนะคะ ปลายด้านบนชนกับปลายด้านล่างกดลง รอยพับก็ยังอยู่ตรงกลาง แล้วค่อยๆรีดค่ะ ค่อยๆรีดด้านขวาลงนะคะ ค่อยๆรีดด้านขวาลง แล้วก็ค่อยๆรีดด้านซ้ายลงแบบนี้ ค่อยๆรีดนะคะ รีดไป เดี๋ยวทีนี้ครูอ้อยจะ ขีด ครูอ้อยจะเอาปากกาขีดที่ขอบกระดาษให้ดูว่าเมื่อเราพับลงไปแล้วเราจะได้กระดาษหน้าตา แบบนี้นะคะ เราจะได้กระดาษหน้าตารูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ครูอ้อยวาดขอบกระดาษให้นักเรียนดูเห็นง่ายๆนะคะ เพราะว่ากระดาษมันเป็นสีดำขอโทษค่ะ กระดาษเป็นสีขาวมันก็จะดูอาจจะดูยากนิดนึงมองไม่เห็นรอยพับครูอ้อยก็เลยใช้วิธี ใช้สีเมจิกเนี่ยแหละนะคะ วาดขอบให้เห็นชัดว่าเมื่อเราพับลงไปแล้ว มันจะได้รูปกระดาษหน้าตาแบบนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ด้านนี้ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม กลับด้านค่ะ กลับด้านพลิกข้างล่างขึ้นมา พลิกข้างล่างขึ้นมาข้างบนทำเหมือนกันค่ะ ยกปลายขึ้นมา ยกปลายกระดาษ ยกปลายแหลมขึ้นมานี่นะคะ ตั้งขึ้น ยกขึ้นมาค่ะ ตั้งขึ้นแบบนี้แล้วสังเกตเหมือนกันเลยเหมือนเมื่อกี้ นะคะตรงนี้มีรู กระดาษมีรูเข้าไป ค่อยๆดันเข้าไปนะคะ ค่อยๆดันเข้าไปเอามือดันรูตรงปลายค่ะ เห็นสังเกตนะคะ ตรงกลางเนี้ยค่ะ จะเป็นกระดาษพับชนกันนะคะ หน้าตาแบบนี้นะค่ะ กระดาษพับ รอยกระดาษพับชนกัน เหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนข้างหน้าเมื่อกี้เลย อันนี้เป็นข้างหลังนะคะ จับปลายด้านบนค่ะ กดลงมา ใครทำไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปกลับมาได้นะคะ วิดีโอเรา หรือค่อย กด stop หรือกดหยุดแล้วค่อยๆทำตามทีละขั้นนะคะ วิธีนะ ถ้าเป็นวิดีโอดูย้อนหลังได้แบบนี้ มันเลยไปแล้วทำไม่ทันก็กดย้อนกลับได้ทีนี้ก็พอกดข้างบนชนลงมาข้างล่างแบบนี้ แหลมด้านบนกดจับลงมาชิดด้านล่างแบบนี้แล้วก็ค่อยๆกดลงตรงกลางก็จะเป็นรอยพับนะคะ แล้วก็รีดขอบค่อยๆรีดขอบนะคะ ก็จะได้ด้านนี้ ก็จะได้หน้าตากระดาษสีขาวแบบนี้นะคะอ้าวหมึกหมด นะคะก็จะได้หน้าตากระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ ครูอ้อยวาดขอบกระดาษนิดนึงให้เห็นชัดขึ้นนะคะว่าเป็น เมื่อพับแล้วก็จะได้เป็นกระดาษสี่เหลี่ยม ค่อยๆพับนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งสองด้านหน้าตาเหมือนกันเลยเห็นไหมคะลองจับก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมปกตินี่แหละนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสปกติแต่ขั้นตอนการพับนกเราจะให้สี่เหลี่ยมขอโทษค่ะเราจะให้มุมสามเหลี่ยมตรงนี้ตั้งแบบนี้นะคะนักเรียนตั้งกระดาษแบบนี้ ตั้งกระดาษที่พื้นแบบนี้ให้สามเหลี่ยมด้านที่อ้าปากได้ พูดภาษาให้เข้าใจง่ายเนาะสามเหลี่ยมด้านที่อ้าปากได้เนี้ยชี้เข้ามาที่ตัวเรานะคะ ให้สามเหลี่ยมด้านที่อ้าปากได้ตรงนี้ชี้เข้ามาที่ตัวเราแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เอามือดันขึ้นนะคะดันขึ้นเปิดปากเปิดปากนกแต่ตอนนี้ยังไม่เป็นปากนกยังเหมือนปากกบเนาะ โอเคค่อยๆเอามือดันขึ้นนะคะทีนี้นักเรียนสังเกตไหมคะข้างล่างจะเป็นกระดาษชนกันอย่างที่ครูอ้อยบอกตรงกลางจะเป็นรอยพับ พอเราเอามือดันรูขึ้นมา เดี๋ยวครูอ้อยจะเอา ปากกาขีดเส้นให้ดูอันตรงนี้คือรอยขอโทษค่ะตรงนี้เป็นรอยพับนะคะ ตรงนี้เป็นรอยพับซึ่งครูอ้อยขีดให้เห็นเพื่อที่จะให้ดูว่า ตอนพับมันต้องพับขอบเข้ามามันต้องให้ชนตรงรอยพับตรงกลางตรงนี้นะคะดูนะส่วนข้างล่างก็จะเป็นกระดาษชนกันแบบนี้นะคะเป็นขอบกระดาษพับ ที่พับชนกันแบบนี้เดี๋ยวครูอ้อยจะ ทำสีให้ดูง่ายๆตรงนี้เป็นกระดาษพับชนกันนะคะ กระดาษ ตรงส่วนนี้จะเป็นกระดาษที่พับแล้วมันชนกันนะคะครูอ้อยจะ ขีด สีให้เห็นชัดนะคะตรงนี้จะเป็นกระดาษชนกันนะคะ โอเคตรงนี้เป็นกระดาษชนกันทีนี้ดู นะคะ หมึกหมดตรงนี้จะเป็นกระดาษชนกันค่อยๆเอามือดันขึ้นมาค่ะเห็นนะคะข้างบนเป็นรอยพับนะคะ ข้างล่างก็เป็นกระดาษที่พับแล้วมาชนกันแบบนี้ มองเห็นไม่ชัด เดี๋ยว ค่อยๆดูนะคะค่อยๆดูค่อยๆทำใจเย็นๆนะ แบบนี้เป็นกระดาษพับ ทีนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไป เอามือดันมุมกระดาษตรงนี้นะคะที่เราอ้าปากขึ้นมันจะมีมุมซ้ายมุมขวาอันนี้คือมุมขวานะคะอันนี้คือมุมซ้ายนักเรียนถนัดด้านไหนก็ทำด้านนั้นก่อนได้อะ เดี๋ยวครูอ้อยจะดันมุมกระดาษ ด้านซ้ายเข้ามาก่อนนะคะถ้าวางที่พื้นไม่ถนัด ยกกระดาษขึ้นมาก็ได้ค่ะค่อยๆเอามือดันขอบกระดาษด้านซ้ายเข้ามานะคะดูนะแล้วให้ขอบกระดาษชนรอยพับค่ะดูข้างบนก่อน ให้ขอบกระดาษชนรอยพับแบบนี้นะคะค่อยๆค่อยๆดันอย่าเพิ่งรีดนะคะ ค่อยๆให้ขอบกระดาษชนรอยพับขึ้นไปแบบนี้ ตรงปลายก็จะชนรอยพับนะคะค่อยๆทำนะคะ ต้องฝึกนะคะ ขอบกระดาษจะชนรอยพับพอดี ค่อยๆรีดถ้ามันชนแล้วค่อยๆรีดค่ะรีดเบาๆก่อนข้างล่างค่ะตรงนี้อย่าเพิ่งพับนะคะอย่าเพิ่งพับลงนะคะตรงกลางนี้อย่าเพิ่งพับลงข้างล่างค่ะ มันจะพับแล้วเราก็ต้องเอามือดันๆไว้ก่อนก่อนจะรีดกระดาษนะคะข้างล่างนะคะข้างล่างก็ให้ขอบกระดาษด้านนี้ค่ะขอบกระดาษด้านนี้ชนตรงรอยพับนี่นะคะตรงรอยพับข้างล่าง ตรงที่เป็นรอยพับชนกันข้างล่างนี้นะคะ ให้มันต้องตรงกันนะคะต้องตรงก่อนก่อนค่อยรีดแบบนี้ตรงก่อนค่อยรีดข้างบนก็ตรงแล้วค่อยๆรีดค่ะ พอ รีดข้างบนเสร็จปุ๊บ มันจะได้แบบนี้นะคะจะได้แบบนี้นะรีด ทีนี้ก็ ดันกระดาษขึ้นแบบนี้ค่ะทำข้างขวาเหมือนกันค่ะ อย่าเพิ่งพับขึ้นแบบนี้ก่อนนะคะทำเอามือดันดันตรงรูข้างฝั่งขวาไว้ก่อน ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆพับ ขอบกระดาษด้านขวาลงมาชนกับรอยพับตรงกลาง ขอบซ้ายกับขอบขวาจะชนกันพอดีนะคะ ขอบซ้ายกับขอบขวาจะชนกันพอดีแบบนี้นะค่อยๆทำนะ พอชนกันปุ๊บแล้วก็ค่อยๆรีดลงมาตรงกลางเหมือนเดิมค่ะอย่าเพิ่งพับอย่าเพิ่งรีดให้สนิท รีดข้างบนก่อนรีดข้างบนก่อนแล้วก็มาทำข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ ข้างล่างก็ดันขอบกระดาษเข้ามาให้ชนรอยพับ ตรงช่วงนี้จะยากนิดนึงนะคะต้องใจเย็นๆนะคะค่อยๆดันขอบกระดาษเข้ามาแบบนี้นะ ขอบกระดาษชนรอยพับกระดาษตรงกลางตรงนี้นะคะชนเนี้ยขอบกระดาษเราพับเข้ามานะคะค่อยๆดันขวามือเข้ามาแบบนี้ นะคะ ขอบชนขอบแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปีกหรือเป็น ปากเป็นหางค่อยๆดูนะคะ ดูชนแล้วขอบซ้าย ขอบขวา ขอบขวาชนรอยพับตรงกลางนี้นะคะ ข้างบนด้วยนะคะ ขอบชนขอบนะคะ ขอบชนขอบแล้วก็ชนรอยพับนะคะ ได้แบบนี้แล้ว พับซ้ายเข้ามา พับซ้ายเข้ามาได้แบบนี้ พับขวาเข้ามาก็จะได้แบบนี้ พอรีด พอมันตรงกันปุ๊บรีดค่ะ รีดเลย รีดแล้วหน้าตาจะได้แบบนี้นะคะ ดูนะ ถ้าพับลงมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าพับลงนะคะ ก็ค่อยๆเอามือสอดดันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พับ ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ค่ะ พับขึ้นไปข้างบนแบบนี้ เราจะได้ หน้าตาขั้นตอนการพับแบบนี้ก่อนนะคะ กระดาษจะเป็นแบบนี้นะคะ กระดาษจะเป็นรูป นี้นะคะดูนะ จะเป็นรอยพับ เมื่อขั้นตอนต่อไปค่ะ พลิกกระดาษค่ะ พลิกกระดาษแบบนี้นะคะ อ้าว พับด้านหลังบ้าง เหมือนกันนะคะ พับเหมือนกันนะคะ พับด้านหลังเหมือนกัน เอามือดันดันรูขึ้นมาค่ะ แล้วก็ ดันขอบกระดาษด้านซ้ายขึ้นมาแบบนี้ อ้าว ครูอ้อยเห็นรอยพับ ถ้ากระดาษมันขาวมันมองไม่ค่อยเห็นรอยชัด ครูอ้อยใช้วิธี นักเรียนจะไม่ขีดก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเห็นรอยชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ ทีนี้ข้างล่างก็จะเป็นรอยชนกระดาษพับ กระดาษที่พับแล้วชนกันแบบนี้นะคะ ครูอ้อยก็จะ ขีดนิดนึงให้เห็นว่าเป็นรอยพับชนกันนะคะ ขีดนิดนึง ต้องขออภัยอาจจะขีดเส้นไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ ข้างบนก็เป็นรอยพับ ครูอ้อยใช้ดินปากกาขีดสีขีดไว้ ข้างล่างก็เป็นที่พับแล้วชนกันแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดันขอบด้านซ้ายตรงนี้เข้ามานะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดขึ้นมาดันขอบซ้ายเข้ามา ให้ขอบข้างบนชนรอยพับก่อน ให้ขอบกระดาษข้างบนชนรอยพับก่อนแบบนี้ ค่อยๆดันเข้ามาแบบนี้นะคะ ค่อยๆดันเข้ามา ขอบชนรอยพับนะคะ ด้านบนนะ ขอบชนรอยพับ ค่อย พอดันกระดาษชนรอยพับปุ๊บ กดค่ะ ตรงนี้จะยากนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆเนาะ อ้าว ขอบชนรอยพับแล้วก็ค่อยๆกด ค่อยๆรีดตรงขอบแบบนี้นะคะ พอขอบกระดาษชนรอยพับแล้ว พยายามให้ตรงนะคะ เดี๋ยวปากนกจะไม่ตรงนะคะ ปากกับปีกจะไม่ตรง รีดกระดาษ พับขอบกระดาษชนรอยพับแล้วก็รีดปีกเลยค่ะ ข้างล่างเหมือนกันค่ะ จับขึ้นแล้วก็พยายามให้ขอบกระดาษชนรอยพับตรงกลางข้างตรงกลางนี้ค่ะ พับลงให้ตรงกันนะคะ พยายามให้ขอบตรงนี้เมื่อพับแล้วพยายามให้ข้างบนข้างล่างตรงกันนะคะ เดี๋ยว ปีกปากหางจะได้พอดีนะคะ <coughs> ต่อไปพับด้านขวาค่ะด้านขวาพับเหมือนกันดันมุมขวาเข้ามาค่ะ ดันมุมขวาเข้ามา แล้วก็ ให้ขอบชนกันพอดีนะคะให้ขอบชนกันพอดีขอบด้านขวาชิดรอยพับ ขอบซ้ายขอบขวาจะชนกันพอดีเห็นไหมคะ สีดำนี้คือขอบนะคะขอบซ้ายขอบขวาชนกันพอดีจะตรงรอยพับนะคะ ขอบซ้ายขอบขวาชนกันพอดีนะ ขอบซ้ายขอบขวาข้างล่างด้วยค่ะข้างล่างก็ขอบซ้ายขอบขวา นะคะ ขอบซ้ายขอบขวาชนกันพับขอบขวาเข้าไปขอบซ้ายขอบขวาจะชนกันพอดีแล้วก็จะตรงกับรอยพับข้างล่างนะคะโอเคนะอาจจะได้หน้าตาแบบนี้ พอมันตรงกันแล้วรีดได้ค่ะรีดได้ ได้หน้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็ตั้งขึ้นแบบนี้แล้วก็ ดันขึ้นไปข้างบนค่ะเห็นไหมคะข้างบน ด้านนี้มีรอรับอยู่แล้วเราก็ตั้งขึ้นแล้วก็รีดขึ้นไปข้างบนแบบนี้ค่ะ ได้กระดาษที่พับ แล้วนะคะหน้าตาแบบนี้นะ ได้แล้วปุ๊บ หัน ด้านแหลมออกทางข้างๆเนี่ยตอนแรก เมื่อพับแล้วกระดาษจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะค่อยๆหันนะคะหันไปทางซ้ายหันจะได้หน้าตาแบบนี้ หันทางนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆพับค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะเราจับขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคะมันจะมีแผ่นข้างล่างแล้วก็มีแผ่นข้างบนนะคะเราพับทีละด้านนะคะเราพับข้างบนก่อน จับมุมเข้าไปค่ะแล้วก็พับชนตรงกลางนะคะ พับขึ้นไปแล้วก็ให้ปลายแหลมชนตรงกลางตรงนี้นะให้ปลายแหลมชนตรงกลางตรงนี้นะคะพับปลายขึ้นไปแบบนี้ พับปุ๊บเราก็จะได้พับลงไปค่ะให้ปลายแหลมชนกันตรงนี้นะคะปลายแหลมชนกันตรงกลางแล้วก็หันค่ะ หรือจะไม่หันก็ได้นะคะก็ ครูอ้อยถนัดหันก็หัน ด้านที่พับแล้วขึ้นไปข้างบนด้านที่ยังไม่ได้พับก็เข้าหาที่ตัวเรา ยกขึ้นมาค่ะยกปีกบนขึ้นมายกแล้วก็ค่อยๆพับปลายเข้าไป ปลายชนปลายแบบนี้นะคะ พับเข้าไปปลายจะชนกันแบบนี้นะ ให้ปลายชนกันเสร็จปุ๊บค่อยๆรีดค่ะ ปลายชนกันเสร็จปุ๊บค่อยๆรีดนะคะปลายชนปลายนะคะอาจจะได้เมื่อปลายชนปลายแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ ทำทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้นะ ด้านบนซ้ายขวานะคะบนซ้ายขวาแบบนี้บนซ้ายขวาพับแล้วก็กลับด้านค่ะ เหมือนเดิมค่ะ กลับด้านล่างขึ้นมาพับด้านนี่นะคะครูอ้อยนับเป็นซ้ายกับขวานะคะพับด้านซ้ายเข้าไปนะคะแบบนี้ พับปีกเข้าไป ให้ปลายแหลมชนตรงกลาง กลับด้านนี้มา ให้พับปลายแหลมเข้าไปให้ปลายแหลมชนตรงกลางชนกันนะคะ พยายาม ถ้าเราพับตรงตั้งแต่แรกนะคะถ้าเราพับไม่ตรงมันก็จะทับกันปลายอาจจะทับกันนะคะ ถ้าเราพับตรงตั้งแต่แรกเมื่อเราพับปลายเข้ามามันก็จะชนกันพอดีตรงกลางแล้วตรงนี้นะคะมันก็จะต้องตรงกันนะคะตรงขอบนี้นะคะขอบบนขอบล่างตรงนี้จะต้องชนกันพอดี เวลาดึงปีกออกมามันจะ ปีกปากหางจะพอดีนะแล้วก็หันด้านที่แยกไล่ไปทางซ้ายแล้วก็เห็นไหมคะนักเรียน
ก่อน นะคะ
ดูตรงข้างๆนี้ก็จะมีรอยพับ ดึงขึ้นค่ะดึงขึ้นแบบนี้ ดึงขึ้นแล้วก็รีดค่ะ จากด้านที่แยกได้จะแยกไม่ได้แล้วนะคะสลับกันนะคะเมื่อกี้ข้ามขั้นไปหนึ่งนิดนึง ก็ดันเหมือนเดิมค่ะ ดึงขึ้นมา ดึงซ้ายดึงขวาขึ้นมานะคะ แบบนี้ เอาใหม่ย้ำนะคะ ดึงซ้ายดึงขวาขึ้นมาแบบนี้ชิดกันข้างล่างแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตอนแรกนะคะตอนแรกทวนนะ จับซ้ายจับขวาขึ้นมาแบบนี้จับขึ้นมาชิดกันข้างล่างก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็รีดจากด้านที่แยกได้ก็จะแยกไม่ได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ได้แบบนี้ละ รีดให้มันเรียบๆก่อนนะคะ แล้วก็ให้ด้านที่แยกได้ตรงนี้จะเป็น หัวกับ หางละ ปีกจะเป็นด้านที่แยกไม่ได้นะคะ ทีนี้พับด้านปีกขึ้นมาค่ะพับด้านปีกขึ้นมาอย่างที่บอกนะคะพับด้านปีกขึ้นมา พับครึ่งขึ้นมามันจะติดพอดีเลยค่ะติดตรงตัวตรงกลางพอดีติดตรงนี้นะคะ พับได้แค่นี้ก็พับขึ้นไปเลยค่ะด้านนี้นะคะด้านกระดาษติดกันนะคะเป็นปีกนะพับขึ้นไป จะได้หน้าตาแบบนี้ พอพับได้หน้าตาแบบนี้ปุ๊บ พับได้แบบนี้พับขึ้นมาแล้วนะคะพับขึ้นมาทั้งสองด้านแล้ว นักเรียน ดูข้างล่างเป็นแบบนี้ เอามือจับตรงนี้ค่ะ วิธีมันทำได้หลายวิธีนะคะทำยังไงก็ได้ดู พับขึ้นไปปุ๊บดูข้างล่างหน้าตาแบบนี้เอามือดันเข้าไปดันเข้าไปแล้วก็ค่อยๆพับกระดาษออกอีกด้านหนึ่งนะคะค่อยๆพับกระดาษออกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็รีดค่ะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้ หน้าตาซ้ายหน้าตาขวาทีนี้ ลองจับดูค่ะ เราจับกระดาษแผ่นนี้แผ่นนี้ พอจับออกมาก็จะกลายเป็นกระดาษด้านที่ติดกันด้านใหญ่ๆละรู้แล้วว่าด้านใหญ่แผ่นนี้น่าจะเป็นปีกแน่นอน คุณครูเอาดินสอดัดกระดาษให้โค้งๆนิดนึงเป็นปีก หันมาอีกด้านนึงค่ะเป็นด้านกระดาษติดเป็นปีกเหมือนกันค่ะครูอ้อยใช้ ดินสอดัดนิดนึงเป็นปีกทีนี้ก็เห็นไหมคะ ด้านที่ใหญ่ๆนะด้านนี้นะคะจะเป็นปีกนะคะค่อยๆดึงออก ค่อยๆดึงปีกออกแบบนี้นะคะ ตัวมันก็จะค่อยๆบาตัวจะค่อยๆพองออกนะคะเห็นไหมคะค่อยๆดึงตอนแรกมันจะพับอยู่แบบนี้นะ ทีนี้ค่อยๆดึงปีกออกค่อยๆดึงนะเดี๋ยวกระดาษขาดค่อยๆดึง หัวกับหางก็จะเด้งออกละ หัวกับหางเด้งออกละดู หัวกับหางจะด้านเท่ากันเลยทีนี้ ครูอ้อยจำได้ว่าตอนแรกที่บอกว่าด้านที่ชี้เข้าหาตัวครูอ้อยทำสีไว้เดี๋ยวให้ด้านนี้เป็นหางแล้วกันค่ะเอาด้านที่ไม่มีรอยสีนี้เป็นหัวค่อยๆแบบนี้นะคะดึงปีกออกเสร็จปุ๊บตัวก็จะพองออกด้านนี้เป็นหางนะคะส่วนด้านนี้ให้เป็นหัวนักเรียนดูสังเกตตรงกลางมีรอยพับนักเรียนพับปลายเข้าขึ้นมาแบบนี้พับปลายลงมานะคะกดปลายลงมามันจะมีรอยพับ แล้วก็ดัน กระดาษพับเข้าไปแบบนี้ ดันกระดาษพับเข้าไปตรงนี้ก็จะกลายเป็นหัวแล้วเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเมื่อพับปลายลงมากลายเป็นหัวแล้วนะคะข้างหลังที่เป็นรอยปากกาก็ให้เป็นหางด้านหางไป ทีนี้ก็ครูอ้อยทำตาให้นิดนึง คุณอ้อยทำตาให้น้องนกนิดนึง ถ้านักเรียนทำเองนักเรียนอาจจะไม่มีรอยดินสอปากกาเหมือนครูนะคะแต่คุณครู มีรอยดินสอ ปากกาเคมีให้เห็นรอยพับง่ายๆนะคะใส่ลูกกระตาให้นิดนึง เรียบร้อยแล้วนกเรียบร้อยแล้วค่อยๆทำนะคะถ้าเป็นวิดีโอที่คุณครูส่งไปนักเรียนสามารถกดหยุดแล้วค่อยๆดูได้ได้แล้วนกหนึ่งตัว ใครพอทำเป็นแล้วไม่อยากลืมค่อยๆฝึกทำบ่อยๆนะคะ เอากระดาษแผ่นเล็กก็ได้ใช้กระดาษสมุดแผ่นเล็กก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้อง A4 กระดาษแผ่นเล็กก็จะได้นกตัวเล็กก็อาจจะพับยากขึ้นนิดนึงนะคะได้หน้าตานกแล้ว โอเคทีนี้ใครอยากให้นกของเราสวยงาม ใครอยากให้นกของเราสวยงามคะ คุณครูมีสีนักเรียนก็มีสีอยู่แล้วที่โรงเรียนแจกไปให้นะคะมีสีเยอะแยะเลย สามารถระบายสีหรือวาดรูปเล็กๆตามจินตนาการของเราได้เลยนะคะ ครูอ้อยก็ ระบายสีเสีอะไรก็ได้ค่ะที่เราชอบนะคะ หรือถ้าตามความเป็นจริงนกมีสีอะไรบ้าง ส่วนมากนกก็จะมีสีดำ สีน้ำตาล แล้วแต่สายพันธุ์ของนกนะคะอันนี้เราไม่ซีเรียสเรื่องสีตามธรรมชาติ เราชอบสีอะไร นักเรียนสามารถระบายสีตกแต่งตัวนกได้เลยนะคะ ให้สวยงามนะคะ ขั้นตอนการพับนกก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครทำไม่ทันย้อนกลับไปดูได้ค่ะ ย้อนวิดีโอกลับไปดูได้ แล้วก็ วิธีการก็คือค่อยๆทำค่อยๆดูทีละขั้นตอนนะคะ ค่อยๆทำและดูทีละขั้นตอน กดหยุดแล้วก็ค่อยทำตามนะคะ ย้อนดูได้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยไหมเอ่ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามีรอยปากกานะคะ ค่อยๆฝึกทำนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องคิดว่ามันยาก ขอให้นักเรียนได้ลองฝึกทำนะคะ ลองฝึกทำก่อน ก่อนที่จะบอกว่ายากทำไม่ได้ เราต้องลองแล้วเราจะรู้นะคะ ยาก แต่ถ้าเราทำได้แล้วเราจะภูมิใจนะคะ ถ้าป.1 ทำได้ พับนกได้แล้วก็ ถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ครูอ้อยขอจบ วิธีการพับนกให้นักเรียนดูเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ